จังหวัดพังงาประชุมเตรียมจัดพิธีต้อนรับพัดยศและแสดงมุทิตาสักการะแด่เจ้าคณะจังหวัดพังงาที่ได้รับการโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระเทพปัญญาโมลี นายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา พระครูสุวัติธรรมรัตน์เจ้าคณะอำเภอคุระบุรี หัวหน้าส่วนราชการพร้อมพุทธบริษัทร่วมประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการจัดพิธีต้อนรับพัดยศและแสดงมุทิตาสักการะแด่พระเทพปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดพังงา ณ ศาลาการเปรียญวัดประชุมโยธีพระอารามหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2554 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์จากพระราชปัญญาสุธีเจ้าคณะจังหวัดพังงา วัดประชุมโยธี เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพปัญญาโมลี
เป็นโบราณ
ซึ่งนับเป็นสมณศักดิ์ชั้นสูงสุดที่คณะสงฆ์ในจังหวัดพังงาเคยได้รับมา
ที่ ฐานะอีก 8รองลงมาก็จะเป็นเจ้าคณะ
ทางจังหวัดพังงาจึงได้จัดพิธีต้อนรับพัดยศและแสดงมุทิตาสักการะแด่พระเทพปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดพังงาขึ้น
รองชั้นหิรัญบัตร หิรัญบัตรคือ จารึกชื่อใน
ในวันที่ 9 ธันวาคม
หิรัญบัตรที่ยึดถือปฏิบัติกันว่า
2554 เวลา 9:39 น.
เมื่อรับแล้วของสูงต้องวาง
ณวัดประชุมโยธีพระอารามหลวง ตำบลท้ายช้างอำเภอเมืองพังงา
และถ้า เราเข้าใจว่าท่านเจ้าคุณในวันนี้
จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีในวันเวลาดังกล่าว
เมื่อรับพัดยศจากพระบรมราชโองการวันที่ 5 จากวัดพระแก้วแล้วเนี่ยท่านเจ้าคุณจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครถวายความเคารพ ยกย่องในสิ่งที่ได้เกิดขึ้น ก็มีรายละเอียดว่าแล้วจะทำอย่างไร ในฐานะของคนชาวพังงาจะพยายามประสานในส่วนของคณะสงฆ์เพื่อถวายให้กับท่านเจ้าคุณให้มากที่สุดแต่หลักของวัดประชุมโยธีในฐานะ เจ้าบ้านในฐานะ